สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันในเรื่องของ verb to be นะคะ แต่เรื่องที่ครูจะทวนให้วันนี้เนี่ยจะเป็น verb to be ในรูปของ present หรือว่าปัจจุบันเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ตัวนะคะ นั่นก็คือ is am แล้วก็ are นะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้ทั้ง สาม ตัวนี้กันนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนรูปประโยคต่างๆด้วยนะคะ เช่นจากบอกเล่าเป็นปฏิเสธ หรือจากปฏิเสธเป็นคำถามนะคะ จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หลายๆ คนนะคะทราบความหมายของ is am are อยู่แล้วนั่นก็คือแปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ หรือแปลว่าคือนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกประโยคนะคะนักเรียนที่เราจะแปล is am are แปลว่าเป็น แปลว่าอยู่ แปลว่าคือนะคะ บางประโยคเนี่ยเราไม่ต้องแปลมันก็ได้นะคะ มันแค่ถูกนำมาใช้เพื่อให้ถูกหลักไวยากรณ์เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการแปลความหมายของ is am are กันนะคะ ว่าตอนไหนที่มันควรแปลและตอนไหนที่มันไม่ควรแปลนะคะ ยกตัวอย่างแรกนะคะคุณครูบอกว่า is am are เนี่ยถ้าบวกกับสถานที่ให้นักเรียนแปลความหมายของมันว่าอยู่ เช่น I am at home ฉันอยู่ที่บ้านคำว่า home เป็นสถานที่นะคะ ให้นักเรียนแปลความหมายว่าอยู่ ตัวอย่างที่ สอง is am are บวกกับคำนามอื่นๆนะคะ จะแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือ เช่น I am a boy ฉันเป็นเด็กผู้ชายคำว่า boy นะคะ เป็นคำนาม หรือ I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง I am a teacher ฉันเป็นคุณครูนะคะ และตัวอย่างสุดท้ายค่ะ อันนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ นักเรียน ถ้า is am are บวกกับคำคุณศัพท์หรือ adjective นะคะ adjective ก็คือคำที่บอกลักษณะของคำนาม เช่นอ้วนล่ำดำเตี้ยสูงต่ำดำขาวนะคะ หรือสีต่างๆเนี่ยก็เป็น adjective หมดเลยนะคะ เราไม่ต้องแปลมันนะคะ เช่น บอกว่า I am beautiful ฉันสวยคำว่า am ตรงเนี้ยนักเรียนห้ามแปลนะคะ นักเรียนจะไปแปลว่าฉันคือสวย ฉันเป็นสวย อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนแปลแค่ประธานแล้วก็ adjective ก็คือ I am beautiful ฉันสวยก็พอนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูโครงสร้างประโยคของ is am are กันนะคะ ตัวตัวแรกนะคะครูจะให้นักเรียนดูที่คำว่า am นะคะ am อ่านว่า am นะคะ am จะใช้คู่กับ I เท่านั้นนะคะ I am ห้ามใช้กับตัวอื่นนะคะ ตัวที่สองค่ะ is is อ่านว่า is นะคะ is จะใช้กับประธาน he she it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ เอกแปลว่าหนึ่งนะคะ เอกพจน์ก็แปลว่าประธานที่มีอันเดียวสิ่งเดียวหรือตัวเดียวนะคะ เช่น a cat แมวหนึ่งตัว he is she is it is หรือ a cat is แบบนี้นะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ are are จะใช้กับประธาน you we they หรือประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ หูนี่ค่ะ หูมีสองข้าง พหูพจน์ก็แปลว่าสิ่งที่มันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น cats you are we are they are หรือ cats are และนักเรียนทราบไหมคะว่า verb to be ที่นักเรียนเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถย่อรูปได้ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am I am ก็ย่อเป็น I'm I'm หรือ I am not แปลว่าฉันไม่จุดๆๆนะคะ นี่เป็นรูปประโยคปฏิเสธนะคะ I am not ก็ย่อเป็น I'm not I'm not he is ย่อเป็น he's ส่วน he is not ย่อเป็น he's not he's not หรืออีกรูปหนึ่งนะคะ he isn't he isn't ตรงนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนจำนะคะ he isn't I S N apostrophe T นะคะ อ่านว่า isn't สาม she is ย่อเป็น she's she's she is not ย่อเป็น she's not she's not หรือ she isn't she isn't และ สี่ นะคะ it is ย่อเป็น it's it's it is not ย่อเป็น it's not it's not หรือ it isn't it isn't ต่อไปนะคะคำว่า you are you are รูปย่อก็คือ you're you're มันจะออกเสียงเหมือนกับคำว่า y o u r อ่านว่า your เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เนี่ยจะแปลว่าของคุณนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ you are ตรงนี้กับ your ตรงนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลย your ต่อไปนะคะ you are not you are not ก็คือ you're not หรือ you aren't aren't ตรงนี้นะคะ A R E N apostrophe นะคะ แล้วก็ตามด้วย t มาจากคำว่า are not นะคะ อ่านว่า aren't ต่อไป we are not we are not ก็คือย่อเป็น we're not we're not หรือ we aren't we aren't นะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ they are they are ย่อเป็น they're they're they are not ย่อเป็น they're not they're not หรือ they aren't they aren't มาดูต่อกันที่ประโยคนะคะ ประโยคอันแรกก็คือประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่าเนี่ยง่ายๆเลยค่ะนักเรียนเหมือนที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ เราแค่ต้องเลือกใช้ verb to be ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับประธานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I ก็ใช้คู่กับ am ตัวอย่างประโยคนะคะ I am a doctor ฉันเป็นคุณหมอหรือฉันคือคุณหมอนะคะ ส่วน he she it หรือประธานที่เป็นเอกพจน์มีหนึ่งเดียวอันเดียวสิ่งเดียวใช้ is ยกตัวอย่างเช่น he is smart เขาหล่อเขาเท่เขาเก่งนะคะ She is a girl เขาเป็นเด็กผู้หญิง It is a dog นั่นคือสุนัข A cat is black แมวตัวนั้นเนี่ยสีดำนะคะ ตรงนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนไม่ต้องแปลคำว่า is ตรงนี้นะคะ เพราะคำว่า black เนี่ยมันคือ adjective นะคะ แมวสีดำไม่ต้องแปลว่า is จะเป็นจะอยู่หรือจะคือนะคะ หรือ you are my friend คุณคือเพื่อนของฉัน We are from Thailand พวกเรามาจากประเทศไทย ส่วนประโยคปฏิเสธก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะนักเรียน เพียงแค่นักเรียนนะคะ เติม not เข้าไปข้างหลัง verb to be ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I am not a doctor ฉันไม่ใช่คุณหมอ He is not smart เขาไม่ได้เก่งนะ She is not a girl เขาไม่ใช่เด็กผู้หญิง เห็นไหมคะ แค่วาง not ไว้ข้างหลัง verb to be แค่นี้เองค่ะ และนักเรียนอย่าลืมนะคะ นักเรียนสามารถย่อรูปประโยคได้ด้วยนะคะ เช่น uh, she is not ก็เป็น she isn't she isn't a girl It is not a dog ก็ย่อเป็น It isn't a dog It isn't a dog หรือ You are not my friend คุณไม่ใช่เพื่อนของฉัน You aren't my friend และสุดท้ายนะคะ ประโยคคำถามนะคะ วิธีการเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องเอา verb to be นะคะ มาวางไว้ข้างหน้าสุดนะคะ ก็คือย้ายมันมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากประโยคที่บอกว่า I am a doctor ฉันคือหมอนะคะ นี่ไงคะคำว่า am นักเรียนเห็น am ตรงนี้ไหมคะ เราก็คือย้ายมันมาไว้ข้างหน้านะคะ ย้ายมันมาไว้ตรงนี้ ดังตัวอย่างประโยคเลยนะคะ เห็นไหมคะ am แล้วตามด้วย subject ค่ะ ก็คือ I am I a doctor แล้วใส่ question mark ด้วยนะคะ เพื่อให้มันเป็นประโยคคำถาม Am I a doctor ฉันเป็นหมอใช่ไหม แล้วเวลาตอบคำถามลักษณะนี้นะคะ นักเรียนจะต้องตอบเป็น yes หรือ no นะคะ ซึ่งเราจะเรียกคำถามแบบนี้ว่า yes no question นะคะ Am I a doctor ฉันเป็นหมอใช่ไหม เวลาตอบนะคะ ถ้าใช่บอกว่า yes you are ถ้าไม่ใช่บอกว่า no you aren't เวลาถาม I ให้ตอบ you ถาม you ให้ตอบ I นะคะ ไม่มีใครถามตัวเองตอบตัวเองนะคะ Is he smart เขาเท่ใช่ไหม ถ้าเขาเท่นะคะ ตอบว่า yes he is ถ้าเขาไม่เท่บอกว่า no he is not หรือรูปย่อได้เลยนะคะ no he isn't หรืออีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ Is it a dog นั่นคือหมาใช่ไหม ถ้าใช่นะคะบอกว่า yes it is ใช่มันคือหมา ถ้าไม่ใช่นะคะ ตอบว่า no it is not หรือ no it isn't
เดี๋ยวมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนกดหยุดเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วลองทำดูนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย